อ่าเราก็จะพูดว่าเราบาสลองกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อ่ะผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปที่ หงชูคอหงชูคอเออ
อย่างนี้เหรอ
ได้ไหม
สวยงาม
ดูดิโอเคไหม
สวยงามมาก
เอออย่าอย่าหายใจลดต้นคอแรง ไม่ได้เลย
เหนื่อยไง
ไม่ใช่ไม่ใช่กูว่าจี้
เหนื่อย
เออเอาอย่างนี้
กินกันต่อไง
เราบาสลองกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ปั๊บโอเคสวยสวย แล้วก็เห็นปุ๊บวาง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  พอเห็นปุ๊บการที่มามาใช่ไหมเห็นแล้วถูกใจ
ใจ
ถูกใจชื่นชมยิ้มยิ้มชื่นชอบยิ้มเออโยกหน่อยโยกโยกแบบพม่าแบบเก๋ๆเออยิ้มหน่อยโยกโยกโยก
อี
ได้ไหมเนี่ยสองสองอย่างนะ
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโยกโยกแบบเก๋ๆแบบพม่าเออพอเราเห็นปุ๊บ ถูกใจรักรักรักเอามือมามาฝั่งนี้มาที่ไหล่ไหล่ขวาเราอ่านี่รักแล้วโยกโยกแบบพม่าเก๋ๆอ่าโยกโยกโยกพอมองปุ๊บชอบ
รัก
มันก็ต้องมีการโกรธ
อ่ะ
เพื่อจะที่มาเป็นผู้ชายแล้วเราโกรธ
อ่ะ
พอโกรธปุ๊บเราก็ต้องกระทืบเท้า
กระทืบเท้า
แล้วส่วนเจ้าตีที่ ขานี้อ่า
หน้าขาตีหน้าขา
สมมติโกรธจะที่มาบังอาจ เอออีกเที่ยวอีกเที่ยวนึงบังอาจ เป๊ะเลย ขอบใจมากนะ
พระเจ้าค่ะ อันนี้คือได้แล้วเหรอ
ได้แล้วก็มีกี่อย่างอ่ะมี บาสลองผู้ยิ่งใหญ่ใช่ไหมชอบยิ้มอ่าเดี๋ยวเราลองยิ้มรัก
แล้วแล้วก็
โกรธอ่า
โกรธ โอเค
พร้อมพร้อมยังยัง
พร้อมไหมครับ ยังไม่พร้อมทำไมอ่ะ
ทำไม
หิวข้าวซะแล้ว
เอา จะบ้าหรือไงมาหิวอะไรตอนนี้
ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้หิวตอนนี้ไม่ได้
ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่ตั้งแต่งานมันเนี่ย ตั้งแต่แม่ก็ฉันเป็นแม่ครัวก็ไม่ได้กินอะไรเลย
เอา อ่ะถ้างั้น ไปหาข้าวมา
เดี๋ยวไปหาให้กิน
ไปหามาหามาเออ ยังอย่ามีพิรุษนะ
ไม่มี
ช่วยหน่อยอ่ะอย่างที่มามาแล้วหรือยังวะ
เออ
ซ้อมรำก่อนเนี่ยพระองค์ท่าน
จันทิมา เจ้าเชื่อข้าเถอะ เพียงแค่เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นหญิง และองค์บาสลองจะไว้ชีวิตเจ้า
ไม่ต้องรับ
และเจ้าจะได้เป็นพระมเหสีของกษัตริย์บาสลอง
ลำถวายเลย
เชื่อข้าเถอะนะ
จะเป็นหรือว่าจะตาย มันก็เรื่องของเรา เจ้าไม่มีสิทธิ์มายุ่ง
นี่ยิ้มนะยิ้มยิ้มยิ้ม มันมาแล้ว
ขอเวลาสักนิดหนึ่งครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับที่มอบให้กับ พระเอก ศรรามแล้วก็น้องปอยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
และก็ขอฝากงานด้วยครับคืนวันพรุ่งนี้วัดพระนอนครับ
เต๋า
นอนไหนครับ
นอนบ้านใครบ้านมัน
เฮ้ยตลกจริง
พี่เต๋า
วะ
คุณครับ
โอ้โห
มันหิวมันหิว
เอา
ขอบคุณครับ
มันหิวมันหิวเอามาทำไมเยอะ
ขอบคุณพี่ลานนะครับ
พอดีพอดี
โอ้โห มันขยำข้าวให้มากกินเลย อร่อยอร่อย
เดี๋ยวเย็นไปสู่ขอนะครับ
เออจะไป มึงทำงานก่อนสิวะ
เอ้ยยังไม่มา
มึงทำงานก่อน
อย่าให้เขาจับได้มึงให้เป็น
ถวายบังคมพระยาค่ะองค์กษัตริย์บาสลอง
อืม
กระหม่อมฉันอังสุมา ได้นำตัวจันทิมาแห่งพม่าใต้ มาเข้าเฝ้าองค์กษัตริย์บาสลองแล้วพะยะค่ะ
เออเจริญสุข เออ แล้วจันทิมาเนี่ยอยู่ทางไหนวะ ทางซ้ายหรือทางขวาแน่ อยู่ทางไหนวะซ้ายหรือขวา
อยู่ พระหัตถ์ด้านขวาพะยะค่ะ
อยู่ทางด้านขวาเหรอ คนไหนจันทิมา
เกล้ากระหม่อมฉันจันทิมา ขอถวายบังคมด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ
จันทิมา
ไม่ได้รำถวายมือ
ว่าใช่แล้วใช่ แล้ว จัน
อ่ะ
ทิมา
ไอ้นั่นนั่งกินไม่มองเจ้าแล้วเฮ้ย เฮ้ย
ปรารถนา เพียงน้อง เออ ระต้องใจ
หน้ามึงเหมือนคนอมเปรี้ยวอ่ะ
โอ้โห สงสัยจะติดคอเลย
พอแรกเจอ รู้จัก นึกรัก ใคร ยอดดวงใจสาวเจ้าเออ เออ เฝ้าแอบมอง ถอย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  ถอยถอย ถอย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 
ฮะ
เนี่ย อืม นี่หรือจันทิมา เราจะแนะนำตัวให้รู้จัก เราบาสลองกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งพม่าเหนือ
มาพูดอะไรตอนจะกินวะ ไม่นัดไว้
โอ้ดี ว่าแต่เจ้า ที่ข้าให้อังสุมา ไปนำตัวเจ้ามาที่นี่ ก็มีเรื่องอยากจะเจรจาสักหน่อย แต่ว่า เขาบอกไว้ก่อนนะ เจ้าไม่ต้องมองมาทางเรามากก้มหน้าไว้ แล้วเห็นอะไรก็ไม่ต้องสงสัยเข้าใจหรือเปล่าเพราะว่าเราเนี่ยอาการครบสามสิบสองอยู่แล้ว <laughs> เฮ้ยกูดักทางไว้ให้แล้ว
กูบอกแล้วเจ้าเราฉลาด เจ้าเราเก่งดักทางแล้วเขาไม่รู้หรอก จะพูดทำไม
เอาละ เจอหน้าก็ดีแล้ว ถ้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้า ว่าเจ้าจันทิมา กษัตริย์แห่งพม่าใต้ เป็นหญิง หรือว่าเป็นชาย
จะเป็นหญิง
นี่ รู้สิวะ
อีผายอีเก่ายังไม่หมดเลย
แต่บอกไว้ก่อนนะ ถ้าเป็นหญิง เราก็จะแต่งงานด้วย แต่ถ้าเป็นชาย เราจะโกรธเข้าใจไหม มึงไม่ตีนี่นะ เอาให้ดี เข้าใจหรือเปล่าถ้าเป็นหญิงเราจะแต่งงานด้วยแต่ถ้าเป็นชายเราจะกิน ไม่ต้องตกใจ
เขารู้กันเขาตกติดกัน
เราบอกเราพอเราโกรธแล้วเราจะกินทั้งนั้นอ่ะ แต่ที่มา เราอยากจะรู้นะ มีน้ำไหม มึงเนี่ยเสียแผนหมดเลย ไอ้ไอ้ที่ดีๆมีไหม
ใช้ลิ้นอ่ะ
อ่ะ ยังไง ตอบเรามาได้แล้วเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย
จะเป็นหญิง หรือว่าเป็นชายก็ไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้น หม่อมฉันรู้แล้ว ว่าตอนนี้พระองค์ท่านบาสลอง มีพระกรข้างเดียวพระพุทธเจ้าค่ะ
จันทิมา เจ้าพูดแล้วมารู้หรือเปล่า บังอาจยิ่งนัก เรากษัตริย์บาสลอง อาการครบสามสิบสองนี่ไงแขนเราไม่เห็นยังไงฮะรวบรบมาทั้งไหร่ ป่าศัตรูมันก็นับไม่ถ้วนแขนขวาจับดาบแขนซ้ายจับทวนเข้าใจไหม อิ่มยังละมึงอะ ไม่ต้องแล้ว
แล้วทำไมไม่ทำต่อล่ะ
กูหนักใจแล้ว
เสียงเหลือหน่อย มึงเอาของกูมา
จันที่มา
คนไหนฟันแขนเจ้าอะ
สงสัยอะไรฮะอังสุมา
เปล่าพี่ค่ะ